เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนขอลงสตอรี่หน่อยวันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยมันเป็นแบบมีรอยแยกเดี๋ยวเราลงให้ดูมันเป็นรอยแยกที่แบบเป็นแสงแล้วก็เป็นรอยแยกสิอ่านในซิมาซื้อบ้านไม่เหนื่อยหรอวันนี้ ไปจัดของมาครับเก็บของจัดของที่บ้านลงใส่ลังใส่นู่นใส่นี่แล้วก็เราจะมีแพลนย้ายที่นิดหน่อยก็เลยจัดบ้านทั้งวันเลยเสร็จปุ๊บก็ไปตีเทนนิสตีเทนนิสเสร็จแล้วก็ฟิตเนสต่ออีกประมาณสามยี่สิบห้านาทีเพราะว่ายิมจะปิดลเลยยิมได้แค่ยี่สิบห้านาทีแล้วก็กลับบ้านแล้ว กลับมาแล้วก็กินอา่านลูกกอใครเคยกิดมั้งอร่อยดีอ่ะวันนี้ของพระเป็นไงบ้างพระจำวัดแล้วครับคิดถึงคำน้องมีมิ้วยิง่งปืนปิวๆใครไปดูอะไรนะอีพี อีพีหนึ่งของ perfect ten liner มาแล the ้วบ้างเห็นมันขึ้นมาในหน้าสี่ดูน่ารักดีนะเขาไปกันหมดเลยบ้ามีมีสี่คู่อะสามสี่คู่ไหมเห็นมีเ้เห็นที่คลิปที่จู้พูดภาษาอังกฤษกับอินเตอร์แฟนสมฐานะเด็ก international มาก็อโทนะครับ วันนี้ได้พักวันหนึ่งแต่ก็ไม่ได้พักหรอกก็เก็บของเลยหนูมีการ์ดบ้านนายกับมิวที่สวยมากการจะไปให้ที่งานอยู่เฮ้ยอยากเห็นเลยคิดถึงพี่เต้มาครับคิดถึงนะครับน้อง fsprsrxox ดเสาคิดถึงครับน้องมูดี้มาสเตอร์แล้วใช่มันมันมีให้ขึ้นกว่านี้ปะหรือมันตันละ วพอพอให้ได้งานเซลลวีหน่อยนี่เขาเขาหยุดเล่นหมายถึงว่าเขาหมดวันให้เล่นแล้วใช่ไหมยขอให้ได้นะครับสาธุที่อังองนั่งดูเชอรีลีมาจิกย้อนหลังร้อเก็บรายละเอียดละครับน้องไอตีนป้อมอยู่หรอพี่ไม่ได้เล่นอาวีนานมากแล้วอ่แบบไม่ได้เล่นมาประมาณเฮ้ยเป็นหลายเดือนแล้วว่าพอมาเล่นโปเกมอนอยู่ในแทน หรือว่าจะกลับมาเ่นวันนี้ดีดีไหมขอาลงรูปฟองฟ้าก่อนมันนะถ่ายมาเดี๋ยวลืมลงเปิดมาแสดงทุกคนเเโอเค <Hey. S 2> <Okay. S 1> ห่วยยังเลยอินท้องฟ้าอยู่ตลอดเลยไหม นี่ช่วงนี้ร้านลูกกลอฟมีเมนูแปลกๆเยอะมากพี่กินอันเนี้ยพี่กินพี่เป็นคนชอบกินน้ำแตงโมน้ำแตงโมมันจะมีเม็ดไรเยลยีลย่ไเยลี่อะไรไม่รู้อร่อยดีอีพีหนึ่งเขินมากน้องบุกน่ารา <c oughs> ักเองกู้คู่ใครเนี้ยคู่ฟอร์ดอยู่ไหม <c oughs> บุกฟอร์ดเอ้ยฟอร์ดบุก ลูกกอต้องกินหมวยอินเตอร์หมวยอินเตอร์ใครวันนี้พี่กินแบบน่าสุดที่รักอะไรสักอย่างสั่มเิงสุดที่รักปะ <S <S ต้องเล้งตีเก่งเล้งบอกว่าเล้งฝึกฝนตัวเองอยู่เป็นเวลาสามเดือนแบบเล้งเล่าให้ฟังว่าแบบฝึกหนักแล้วก็ตีเก่งมากคือหมายถึงว่าก็ก็เก่งในสามคนที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นมาสามเดือนเพราะว่าเล้งแบบเอาจริงเอาจังอะไรอย่างเงี้ย เก่งเก่งเก่งตีแรงดีรางนะครับชิคกี้ตาร์ลิมปิกเล่นกีฬาอะไรไหมเดี๋ยวหาอะไรทําก่อนปีนี้ไม่เหมือนเจะไม่ได้ลงกีฬาใกล้นอนแล้วล่ะครับทุกคนตอนเราจะเล่าให้ฟังมตอนแรกมีแพลนจะซื้ออยู่ดีก็อยากซื้อมือถือใหม่เพราะวลาเรา when I when I boring I buy new smartphone คือ Samsung ที่เกาหลีอะ่ะเขาออก Galaxy f o l รุ่นใหม่ที่เป็นรุ่น Special Edition <c oughs> ก็คือจอจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมจอข้างหน้าใหญ่ขึ้นกว่าเดิมกล้องข้างหน้ากล้องหลังเพิ่มจากห้าสิบล้านเป็นสองร้อยล้านก็เลยพยายามศึกษาข้อมูลว่ามันฝากคิวได้ไหมเหมืนอนว่าเครื่องเกาหลีใช้ในไทยได้ไหมเราได้คิดการแต่ก็ตัดสินใจมาคืนสองคืน แต่ซื้อสุดท้ายโฟนนี้ออกข่าวขายหมดแล้วเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดขายมาที่ยี่ยี่เจ็ดยี่ห้าหรือยี่เจ็ดสิ่งก,ก็คือขายหมดภายในวันเดียวเองมึงโซอาแล้วหมดเลยแต่ก็ดีจะได้ประหยัดเงินไม่ต้องเสียเงนินอืมแต่แต่เซเก็บบ้านใช่จะบอกว่าแบบ สำหรับคนแนวแนวชาวเราครับชาวเตพวกที่เคยคุยกับซีเอกับกับฟิล์มกับบุ๊กอะไรเงี้ยแบบมีวิธีการอย่างหนึ่งในการลดความฟุ้งซ่านทางความคิดหมายว่าความความที่เราชอบแบบเราอาศัยอยู่ในหัวเยอะใช่ไหมวิธีการอย่างหนึ่งที่จะแบบทําให้เรารู้สึกแบบ complete อะไรบางอย่างอ่ะคือการจัดบ้านอ่ะอะไรก็ได้ที่แบบเขาบอกว่า ทำแนะนําก็คือให้ทําเลยไม่ต้องเสร็จก็ได้คือเราจะชอบรู้สึกว่าแบบถ้ามันทําไม่เสร็จเราจะไม่อยากทํามันจะต้องรอให้วางทั้งวันถึงจะทำอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาบอกให้ทําอย่างน้อยเชียเล็กเชียน้อยก็ยังดีให้แบบให้เรารู้สึก complete อะไรบางอย่างแบบให้ให้แปลงแบบให้แบบทําเป็น action บ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบเออไม่ใช่ living in หัวสมองอย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็เลยใช้ก็จริงนะเวลาจับบ้านมันจะฟินอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันโปรัตีฟอะไร Can you speak Japanese? I said hi hi จะได้ดูพี่ไม้ห <tamanho> นึ mm ่งไหมเนาะเนี่ยยังเหลือไม้หนึ่งเลยครับเนี่ยังเหลือมะม่วงลูกกอคำหนึ่งจะกินแบบเอสมาให้ฟังนะ Mm hmm. อ l อ i g h t what t h ส t is it i ขอคุยกับหวานใจแปบบ๊บแล้วหนูมาคุยกับพี่เตได้ะคะ่ะไปเอาใจหวานใจก่อนอืม mm hmm. เปีป้ยวปากมา พวกมือถือก,กี่เครื่องครับสองเครื่องโอ้าจะแก้บนไหมโปนะแก้บนแต่แก้โอ้ยอย่าแก้นะใส่มาด้วยน้ำข้างบนนะมางานกันมาเจอกันเนี่ยเดี๋ยวจะกินนมอัลมอนด์ลาดกับ กราโนล่าเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งดีกว่าคิดถึงว่าเจอยเจอกันยี่บเก้าครับเซอรเตเไม่ซื้อมือถือใหม่แล้วเพราะมันขายหมดไปแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อแล้วอย <laughs> วันนั้นไปเมื่อวันซื้อไปบ้านผีสิงกับสตางมากับภูวินวันนั้นเป็นวันที่แบบโปรตีสุดๆเลยอ่ะ ไปแปลงองค์ชายตอนบ่ายใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็เสร็จประมาณสี่โมงสี่โมงเสร็จปุ๊บก็นัดสตาง์ไว้ดูนิทรรศการคอนจูริงใช่ไหมก็ก็ไปดูตอนแรกจะมีโฟล์โฟล์ทแต่โฟล์โฟ์เสร็จงานไม่ทันก็เลยกลายเป็นภูวินแทนซึ่งภูวินเป็นคนกลัวผีมากอันนี้ขอเล่าให้ฟังนิดนึงคือจริงๆแล้วอะ คือคือเต้อะ่าพูดจริงคือไม่ได้คลั่พูดตรงๆไม่ได,ไได้ไม่ได้เวอร์เต้ไม่ได้กลัวผีขนาดนั้นแต่เต้กลัวความกลัวความแห่เป็นคนกลัวการแบบกลัวการแบบเขาเรียกว่าอะไรแทงอะกลัวการแบบโผล่มาโดยที่เราแบบไม่รู้แล้วก็ <S <S เราจะต้องเราจะร้องดังอ่ะซึ่งครึ่งแรกอะ่ะครึ่งแบบประมาณครึ่งทางแรกคือร้องไม่หยุดเลยเพราะว่าเหมือนแบบ เหมือนเราไม่รู้ว่าผีจะเยอะเหมือนว่าเขาจะแบบ <_ S 1> เขาจะมาแพงเราเยอะขนาดไหนงั้นเหมือนเราเรายังไม่รู้แนวเหมือนนึกว่าเรายังไม่เรายังไม่รู้คกือไก,ไกไอ่ไก่อะไรนะเรายังไม่รู้แบบรู้ไตเขาอ่ะแล้วเราทางแรกเป็นพงหญ้าไปอย่างเงี้ยเราก็ทีนี้คือเราเป็นสายจินตนาการอยู่แล้วไงเราก็จะเป็นมาเวแบบเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวมันจะแบบมาจับขาเดี๋ยวแบบพุ่งมาทางจากข้างบนอะไรคือเราก็ต้อง เหมือนแล้วพอมันมีเสียงอะไรเหมือนเครื่องแรกๆมันชอบมีเสียงระเบิดเสียงปุ้งปัังอะไรเงี้ยแลย้วเราก็เลยร้องดังมากแล้วแบบจับหลังภูวินตลอดเวลาเลยคือแบบส่วนภูวินเนี่ยเป็นคนที่คือจริงๆอ่ะภูวินเป็นคนที่กลัวผีกว่าเตกับกกับสตาร์อีกเหมือนภูวินกลัวผีที่สุดแต่วิธีการที่ภูวินแสดงออกมาภ <c oughs> <c oughs> ูวินจะเนื่องจากเป็นคน thinking ใช่ไหมเขาวิธีการแสดงมาเขาจะพยายามแบบพยายามจะกลบความกลัวด้วยความจริงก็คือแบบ มันคือมันคือคนมันไม่ใช่ผีมันคือคนคนมาหลอกเราเนี่ยมีกล้องเนี่ยหมยนี่ไม่ใช่บ้านผีสิงจริงๆนี่มันคือนี่มันคือ,อ,อ,อที่ที่เขาจำลองขึ้นมาดูสิเนี่ยกล้องวทอนปิมพูดจะชอบทำมันพูดอยู่ตลอดเห็นไหมในกล้องวทอนิีเนี่ยเราก็พยายามแบบพูดพยายามพูดเบี่ยงเบ็แบบ,บร้องเพลงดังๆขึ้นมาเพื่อให้แบบให้ให้ไม่กลัวอย่ดีก็ร้องเพลง <S <S เพลงแห่หน้าโหฮิโหฮิ้เพลงอะไรไม่รู้ร้องดังๆออกมา เพื่อเให้แบบตัวเองแบบเมื่อให้ตัวเองแบบเหมือนแบบหลุดจากทวังความกลัวเหมือนฟิลคนกลัวแล้วก็กัดให้ตัวเองเจ็บอะไรเงี้ยพูวินทำบ่อยมากคือแบบมันเต่เดินคือเราเตยก็เป็นสายกับพยายามจะอินเนี่ยเราก็จะเป็นสายติลลากาเไงจะชอบคิดว่าเราอยู่ในบ้านผีสิงจริงๆริเนี่ยแต่พูินก็ชอบช็อตฟิลแบบเนี่ยนี่นี่นี่เป็นขุนนี่ไงเนี่ยพัดแขนดูแขนส่เนี่ยเห็นไหมไม่ใช่คนแต่จริงๆอะพูปินกลัวสุดเลยส่วน สตาล์เนี่ยตอนแรกสตาง์ตั้งใจมาคือสตาง์เป็นคนชอบดูสิ่งนี้มากสตาล์อะ่ะแต่ด้ยวยความสตาง์เห็นเตะกลัวคือเต้กลัวจากการโดนแพ้งใช่ไหมเต้ก็จะร้องดังๆส่วนภูวินก็มักขึ้นแต่ละคนมันมีเวคาแรคเตอร์ของตัวเองชัดมากพอทุกแต่ละคนไม่มีใครแบบนําเลยสตาง์ก็เลยต้องกลายเป็นแบบผู้นําจําเป็นตลกเดียวแล้วคือตอนแรกค,คุยกันว่าใครจะอยู่ตรงไหนเต้บอกว่าเต้ขอแบบอยู่ตรงกลางสตาล์บอกสตาง์สุดท้ายสตาล์ต้องเป็นคนอยู่หน้าตลอดอะ่ะ อ๋อให้ตลกมากๆอย่างหนึ่งก็คืออะไรบ้างคือตอนก่อน,นเข้าบ้านใช่ไหมปุ๊บอผูงเขาก็จะเริ่มละอ่ะเป็นแบบเราเป็นเต้พูวินเองเราเป็นสายรหัสไอทีกันไงี่เอาละกดปุ่มนาฬิกาสมาร์ทวอชละบอทอ,รอตรายการเต้นของหัวใจนู่นนี่อ่าเรียมละเดี๋ยวเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนรองเท้าเป็นสปอร์ตโหมดก่อนคือรองเท้าพูวินเนี่ยเป็นรองเท้าแตะที่มันจะเป็นมีที่มันเป็นแบบ มาลัดข้างหลังได้นะครัว่าปเป็นแบบเป็นเป็นสายที่มาลัดข้างหลังได้มันจะมีสายสองแบบคือเอาไปข้างหน้าแล้วก็ใส่รองเท้าแตะธรรมดากับย้ายมาข้างหลังแล้วลัดส้อนอ่ะแล้วก่อนข้าวของผู้อินก,ก็แบบจำแบนึนนะ๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นสปอร์ตโหมดก่อนแล้วก็เลิกชอบคำว่าสปอร์ตโหมดนะเออคือมันเห็นผ้าชัดว่าคือแบบมันเตรียมพร้อมวิ่งอะ่ะแล้วก็ผูินก็เลยไปใส่ปุ๊บแล้วกรัดส้นใช่ปะ่ะแล้ว,แล,ว,แ,ลวแล้วทีเนี้ยพอตอนแบบแล้วพอตอนให้ด่านสุดท้ายมันเป็นด่านที่แบบมันจะเป็น กระจกแล้วมันก็ไฟมืดดับหมดเลยใช่ป่ะมันน่าจะเป็นแบบส่งส่งทายแล้วแหละก็คือผีอยู่ีผีมาจะาเราเห็นผีอยู่ในกระจกข้างหลังนั้นแล้วผีก็วิ่งไล่เราอะแล้ <c oughs> เราพวกเราก็วิ่งหนีกันแต่เราก็ร้อกันใช่ป่ะเราพอวิ่งหนีแล้วก็ออกมาแบบออกจากบ้านได้แล้วเสร็จมือออกจากบ้านแล้วก็หัวเราะหัวเราะกันใช่ป่ะเสร็จมือพอโชคดีรอ,องเท้าผููวิน่ะหลุดอยู่ข้างในอะ่ะพวกก้วินแบบก,ก็เลยวิ่งแบบผว้วินก็เลยวิ่งออกไปบอกพี่ค้าขอเ้าคือทั้งที่แบบเปลี่ยนเป็นสปอร์ตโหมดแล้วอะ แต่รองเท้าก็ยังหลุดอยู่อ่ะไงกลัว <Yeah>. oh, จริงปะแล้วคือความความแบบหาัางากนั้นใช่พอเสร็จอะปุ๊บอ่ะก็เหมือนแบบมันก็เสร็จแบบงง,งๆใช่ไหมก็เลยเต้กับฟูนก็ชวนกันฟิตเนสต่อแต่ทีนี้พอขึ้นรถอะแบบเหมือนแบบเต่ก็ไปรถฟูวินใช่ไหมให้พี่ติ๊งตามไปสตางโทรมาเลยแล้วคือทุกคนเนี่ยรู้สึกเหมือนกันหมดสตางพูดแบบมันเหนื่อยอะเหนื่อยอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนแบบโทรมาแบบ รู้สึกเหนื่อยปะมันก็ทั้งที่จริงๆแบบมันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะมันแบบแค่ไปไปกินข้าวกันแล้วเข้าบ้านผีสิงอ่ะแต่มันเหนื่อยอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันวิ่งก็ไม่ได้วิ่งเยอะแต่มันเหมือนแบบมันเหนื่อยจากการเตรียมใจอ่ะคนเข้าใจปะเวลาไปบ้านผีสิงอ่ะแต่ตางบอกว่าที่ชื่อลิปลี่อะไรสักอย่างน่ากลัวก่าเยอะมาโรนัลแต่เล่นฟิตเนสอ่ะยกไม่ค่อยไหวเลยอ่ะเหมือนแบบมันมันลล้ามันแบบมันเหนื่อยกายเหนื่อยใจอ่มันที่เหนื่อยกายมันเหนื่อยใจอ่ะ แป๊หนึ่งดูกระสีมีใครมาคอมเมนต์อะไรบ้างโดมโดมเอาจริงๆตอนนั้นเะฉันพยายามพิดว่าฉันคือเฮียผีที่สามารถแบบผีฉันสามารถเห็นแต่เข้าใจแล้วว่าความหมายถึงว่าแต่มันคนละแบบนะถ้าสมมตไิไปไปที่ล่าท้าผีจริงอ่ะที่ฉันคุยกันแล้วว่าเราก็จะเป็นอีกคาแรคเตอร์หนึ่งเราก็จะเป็นแบบก็คงเป็นเหมือนเฮียพีแหละที่แบบเหมือนแบบแหบบ่หมายถึงว่าเราจะกลัวแบบเงียบๆอะ เพราะเรารู้ไงว่าถ้าเราไปบ้านผีอย่างนั้นนะ่ะผีจะไม่ไม่มาแ่เราคิดว่าผีไม่น่าจะมาแ่เราเราจะเป็นฟิลระวังตัวแล้วก็ไม่รบหลูเยอะมากกว่าแต่อันเนี้ยเรารู้ไงว่าเดี๋ยวมันจะมีฉากแ่แน่นอนนะ่ะเหมือนฟิลเราเราดูหนังผีแล้วเราแบบเราเวลาเราจะไม่กล้ากินปอปคอน์นอะ่ะเพราะเรากลัวว่าเดี๋ยวเราตอนเรากำลังจะกืเนี่ยแล้วมันแ่ตอนนั้นเราสำลักตายเคยคิดอย่างงี้ก็เลยเหมือน เอาละพอเรากินเคีคยวปรพรอยู่อพอรู้สึกว่าในฉากในผีใกล้มาต้องรีบแบบเหมือนขาดเคิยวยังมันเอยก็ต้องกืนลงไปเลยอ่ะเคยเป็นปะเหมือนฟิลเราเราแบบสะผมแล้วคิดว่าผีจะมาต้องรีบลืมตายอะไรอย่างเงี้นะ่ะเขอขอ,อเปิดเขดาไปดอ่ะอ่านอันนี้อาจจะเต็มแล้วเอาไปอ่านในแท็กดีกว่าไหนคุณโดมช่วงนี้อ่านซีรีส์วอยู่เหรอไออ่านนิยายวายอยู่เหรอมีคนมาฟ้อง ทำอะไรอะบอกมาซะดีๆนะวางแผนจะทำอะไรแต่บอกมาเลยนี้เหนื่อยกีหรือเปล่าเป็นเพราะตกใจใจเต้นหรงใช่แต่ว่าเป็นเพราะใจเต้นแรงอ่ะมันเลยทําให้เหนื่อยเพราะว่าถึงไม่กีแต่คือผู้วินก็ไม่ค่อยได้กีในสตาร์ก็ไม่ค่อยได้กีแต่ว่าสองคนนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันผู้นี้สอบตัวสุดท้ายล้วจะได้ว่าไปเจอพี่สุดหล่อพี่สุดหล่อเจอที่ไหนครับ เห็นที่คุณองค์หญิงนมผงบนจลําชุยชายพร้อมเอาพิมพ์เสนตาอะไรอ่ะคืออะไรครับขายว้อยพาให้หน่อยสิพี่เพิ่งสั่งไปสามเส้นเพราะว่าหายไปนานมาเห็นว่าช่วงนี้ไม่ได้ใส่เลยเพราะว่าเหมือนมีครั้งหนึ่งต้องทํากิจกรรมแอดเวนเจอร์อะไรสักอย่างแล้วก็ถอดฝากคีมงานแล้วก็ก็แบบหายหายไปเลยอ่ะก็ไม่มีใส่มานานมากแล้วเพิ่งสั่งใหม่ไปเนี่ย ก็เลยเอาหางปาวานที่ที่คนซื้อมาให้มาใส่แทนมีคนซื้อให้แต่ว่าเออขอลืงบอกขอรีวิวหน่อยคอนทริอกันนั้นมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะแต่ว่ามันแบบคือตอนแรกที่เราลองไงเออเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนไงพอเราตีไว้เป็นสิบอะเราคิดว่ามันจะต้องมาทุกดอกทุกวิจนแบบลืมลืมเล่าว่าจนแบบเหมือนไม่กล้าเดินจน คนอ่ะที่เป็นพนักงานไม่ใช่ผีด้วยนะคนอ่ะที่เป็นแบบไม่ใช่คนที่แต่งเป็นผีด้วยนะคนที่ถือมอว์เดินมาบอกพวกเตูวินพวกตาตางพี่ินว่าแบบไปเถอะค่ะมันไม่มีอะไรมาเดินค่ะมันไม่เหมือนฟิลมาบอกว่าแบบมันไม่มีแห่ไม่ต้องกลัวแล้วแบบฟูวินถามว่าพี่เขาจะทําอะไรเขาจะแตะตัวไหมครับเหมือนฟิลให้อยากรู้ว่ากลัวเอะกลัวเหมือนฟิลเขามาแตะตัวเราแบบมือไปฟาดเขาทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ย เต้เ,ตเป็นคนอยากเล่นอันดับสองคนที่อยากเล่นอันดับหนึ่งคือสตาร์แต่เต้ก็อยากนะเต้นานๆเข้าว่านพี่สิงทีมมันก็ดูสนุกดีอะเป็นเหมือนีว่าเป็นกิจกรรมที่ทํากับเพื่อนแล้วน่าจะสนุกดีเมื่อวานเห็นพี่เต้เต้นหมูเด้งน่าเกียดมากเลยนะน่าเกียดมากพี่ดูแล้วน่าเกียดสุดๆอย่าเอาไปแชร์นะขอร้องเลยเหอะมันเนาะ,คน,นะคนมีแบรนด์อ่ะคนมีแบรนด์ติดตัวโดยวงลอยเว่ โจาทานเขาเห็นแล้วเขาจะยังไงอะ่ะก็ต้องเกรงใจเขาบ้างอะ่ะไม่ใช่มาทำเร่งก้นหมูเร้งเลยมัน,นมันเต็มที่ไปหน่อยอะ่ะอยากเห็นพี่จะทำอันเดอร์ดิีคืออะไรอะ่ะทะเลกุ้งอันเดอร์ดิีอืม ทุวอย่างท้องฟ้าสวยใช่ใกล้หน้าหนาวแล้วอะหน้าหนาวจะท้องฟ้าสวยปะหนูรักปาป,า,ปาพี่เตเหมือนหมาตัวหนึ่งปับปาของพี่เหรอเคยเจอเหรอสรลิมปิกอยากอยากเล่นเดินกะลาใครเคยใครรู้จักบ้างอยางเดินกะลาเนี่ย ตะตีท่นีชอบแบบคู่หรือแบบเดียวเตะตีไม่ค่อยเก่งเลยครับเพิ่งกลับมาตีแต่ว่าก็ก็เหมอนว่ามันพอมีพื้นฐานตอนเด็กอยู่แล้วที่บอกเมื่อ20ปีที่แล้วพอมีบ้างก็เลยแบบไปเร็วนิดหน่อยแต่ก็หมายนงว่ามันไม่ได้ตีบ่อยมันก็เลยยังคอนโทรลูกยังไม่ค่อยได้รอเก่งก่อนเออ ทำเลยนะครับตองจะอ่านในคอมเมนต์เดี๋ยวทุกคนไปนอนได้แลาวเที่ยงคืนแล้พวพรุ่งนี้ต้องทำงานเช้าเรียนเช้าใช่ไหมคิดถึงกันใหม่ไม่ใช่ติดฟ้านี่ไงอ่านในแท็กอยู่ ได้กาแล็กซี่ริงหรือยังยังเลยถามให้หน่อยสิว่ากาแล็กซี่โฟล์ c i เชอยลดิชันยังเหลือไหมถ้าเหลือก็แอบยัดได้เหมือนกันนะอยากเต้น APT จังเลยครับขนาดแค่เสียหวยงั้นพี่ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นซ้ําตรงไหนอ่ะมันยากนะไม่ได้ง่ายๆนะเขาอ,อ่านสักอ่ะสี่สิบอันลแล้วไปละ ใช้โทนเนอร์แทนหมดเลยังใครยังไม่ยังตั้ง <c oughs> แต่วันนั้นที่พี่ลงก็ไม่ได้ใช้อีกเลยครับเพราะพี่รู้สึกมันไม่ทั่วหน้าไซมาร์มันทั่วหน้ากว่าอทำไม่เข้าใจทำไมเขาถึงสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเหมือนมันก็ทําได้ตรงแก้มกับหน,น้าผากแค่นั้นเหรอ <c oughs> ตอบที <c oughs> <c oughs> ตายห่าเมาหมดทั้งคู่รอเกินไปสาวคอนซี แม่นางวันทองเนอะโกัสแอคใหญ่พี่โดมพี่โดมกระเป๋าอะเมื่อไหร่อะเอาอถามตรงๆต้องนัดสักหนึ่งไหมถามนัดจุดนัดจุดเนียะไหมอะเลี้ยงงนเกิดจุดเนียมาด้วยกันไหมล่ะจ,จนประเด็จไม่ใช่อะไรหรอกตอนนี้มันหาไม่เจอละไม่รู้อยู่ไหนน่าจะอยู่ในรถเดี๋ยวไปค้นก่อน ขออ่านอีกสักอ่ะเมื่อกี้สิเดือนสิบแปดอะพรุ่งนี้วันเกิดหนูแล้วน้อง The Rice Peach Star ใช่ไหม Happy Birthday น,นะคะทำชอบวาดรูปให้พี่ด้วยใช่ไหมพี่จำผิดปะขอให้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงด้วยออ ใช่พี่โดมไปสัมภาษณ์ channel fanboy เออสารภาพอย่างหนึงด้วยพี่โดมอ่ะคุณโดมเขาทําจดหมายเล็กๆน้อยๆแบบประดิษฐ์ประดอยแล้วเขาก็ทํำของขวัญให้พวกเราสี่คนใช่ปะ่ะเหมือนไม่รู้พวกเตยเคยเล่าอย่างนั้นแต่ว่าเตอ่ะตั้งใจจะอ่านใน ep สุดท้าย <laughs> ตอนนี้นยังอยู่อยู่ที่บนข้างๆเตียงเลยอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องใส่หนังสือข้างเตียงแต่ว่า เก็บการเซลเซลบีสเปเชียลที่คุณโดมซื้อให้มอของวันเกิดนา้าแต่ว่ากาที่เป็นที่คุณโดมแปะเป็นลูกที่เขียนให้ตอนวันปิดกล้องอะเตกตั้งใจจะอ่านวันอีพีสิบสองอ่ะอีกสักอีกสักสามสี่อันไอสักสิบอันอะ เชไม่มีใครพิมพ์อะไรมาแล้วใช่ไหมเชฟกันไปนอนนะไอสิสิค่าอ่านเลยกันศิค้าอเออใช่รูปยังเต็มไม่ได้ลงแบบรูวันเกิดหลายคนมากเลยมีทนเตือนหน่อยนะแวบบ่ว่าจะลงในโพสเดียวแต่ว่าหารูปยังหารูปไม่ครบไงมีแบบมี คริสเอ้ยมีใครบ้างนะ oh Chris, ook, Ford, เอาใหม่คริสมุกโฟดข้าตังคือเกิดกันเยอะเกิอนอะจนแบบคริสมุกโฟดข้าตังบุกลงไปแล้วเพราะว่าเป็นรูปบ้านหลอออนเซลพอดีเลยลงเลยลงเป็นบ้านหลอออนเซลใช่ไหมคริสมุกโฟดข้าตังแม่หมูเยอะอะเยอะกว่านี้ยพลาลีฟใครก่ะเออเออทุกคน เตือนหน่อยนะจะากาจะลงทีเดียวเป็นแบบฟิลรวบยอดเพราะเดือนนี้คนมันเกิดจนเราแบบคือเตไม่ค่อยชอบเตไม่อยากลงรูปแบบมันไม่สวยเลยหารูปแล้วหาไม่เจอก็เลยแบบยังไม่ลงสักทีพันแหละโอเคกดเซฟปไปกางใจได้ครับอ่ะกดเซฟบหนึ่งยิมอยู่ในแท็กนะครับ อธิบายด้อยสิ่งไงดีคลิปนี้นะกโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับเออเดี๋ยวแต่ว่าจะไปพาแม่หมูไปเลี้ยงข้าววันเกิดซะหน่อยวันนี้มันเกิดแม่ไม่ได้เจอแม่มานานมากแล้วอะนานมากๆเออตั้งแต่ตอนไหนนะเออเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวพวกงี้ไปหาแม่หน่อยดีกว่า ป่ะทุกคนคุณนายนะครับเอ่อฝันดีนะบ๊ายบายอ่ะไปไปหรอไปไง